สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ นักเรียนครับ ทุกวันนี้เราเจอสถานการณ์ และก็เจอปัญหาในชีวิตประจำวันมากมาย แล้วในแต่ละวันเราก็จะต้องมีการแก้ปัญหาเพื่อให้การดำเนินชีวิตของเราเป็นไปได้อย่างปกติสุข แต่การแก้ปัญหาที่ดีนะครับ เราจะต้องมีวิธีการหรือขั้นตอนในการแก้ปัญหาที่เป็นระบบ ในวันนี้นักเรียนจะได้รู้จักกับขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาทางด้านการเขียนโปรแกรม และเราจะนำวิธีการแก้ปัญหาเหล่านั้นมาใช้ในการวางแผนแล้วก็แก้ปัญหาอย่างไร นักเรียนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับขั้นตอนในการแก้ปัญหาว่ามีกี่ขั้นตอน ในแต่ละขั้นตอนมีรายละเอียดอะไรบ้าง นักเรียนลองมาดูปัญหาในชีวิตประจำวันเหล่านี้ว่าเคยเจอหรือเปล่า มีใครเคยเจอปัญหาสี่ปัญหาเหล่านี้บ้างครับ ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นกับนักเรียน แต่การแก้ปัญหาเหล่านี้เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ในการแก้ปัญหาที่ดีนักเรียนจะต้องรู้ว่า รายละเอียดของปัญหามีอะไรบ้าง และสาเหตุของปัญหาเหล่านั้นมีอะไร และสุดท้ายนักเรียนจะต้องหาวิธีการแก้ปัญหามาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นให้หมดไปนะครับ นักเรียนลองยกตัวอย่างสถานการณ์ปัญหาขึ้นมาหนึ่งปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วลองระบุรายละเอียดของปัญหา ลองบอกที่ว่าสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง และนักเรียนใช้วิธีการใดในการแก้ปัญหา สั้นๆนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึกระบุรายละเอียดของปัญหา ระบุสาเหตุของปัญหา และบอกวิธีการแก้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับเราแล้ว ต่อไปเราจะมารู้จักการพัฒนาโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหาด้วยขั้นตอนในการแก้ปัญหา เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีกี่ขั้นตอนมีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องวิเคราะห์ และกำหนดรายละเอียดของปัญหาขึ้นมาก่อนว่าปัญหาที่เราพบเจอมีรายละเอียดอะไรบ้าง จากนั้นเราก็จะมาวางแผนในการแก้ปัญหา ซึ่งการวางแผนการแก้ปัญหาก็จะมีอยู่หลายวิธีด้วยกัน เมื่อวางแผนการแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดำเนินการแก้ปัญหาตามแผนที่เราได้วาง พอดำเนินการแก้ปัญหาเสร็จ เราก็จะมาตรวจสอบและประเมินผลนะครับว่าผลที่ได้สามารถแก้ปัญหาได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของเราไหม หากผลไม่เป็นไปตามที่เรากำหนดไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เราจะต้องย้อนกลับไปดูว่า เอ๊ะ การดำเนินการแก้ปัญหาเนี่ยมีข้อผิดพลาดอะไรไหม ถ้าการดำเนินการแก้ปัญหาไม่มีข้อผิดพลาด ย้อนกลับไปดูอีกว่าวิธีการวางแผนขั้นตอนในการวางแผนมีอะไรที่ผิดพลาดไหม และย้อนกลับไปดูว่าเราวิเคราะห์ปัญหาไม่ครบถ้วนหรือเปล่านะครับ สี่ขั้นตอนในการแก้ปัญหา เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของทั้งสี่ขั้นตอนนี้ว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ การวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา ก็จะเป็นการทำความเข้าใจรายละเอียด เงื่อนไขและข้อกำหนดของปัญหา โดยเราจะต้องระบุ หนึ่ง ข้อมูลเข้า ข้อมูลเข้าคืออะไร ข้อมูลเข้าก็คือสิ่งที่เราจะใช้ในการแก้ปัญหา ข้อมูลออก ข้อมูลออกคืออะไร ข้อมูลออกก็คือสิ่งที่ต้องการหรือผลลัพธ์ที่เกิดจากการแก้ปัญหา วิธีการตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์นะครับ เราก็จะสมมุติข้อมูลเข้าขึ้นมา แล้วเราก็จะเอาข้อมูลเข้าเหล่านั้น ไปทดลองในกระบวนการหรือวิธีในการแก้ปัญหา แล้วดูว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะถูกต้องหรือไม่นะครับ ขั้นตอนที่สอง การวางแผนการแก้ปัญหา ในการวางแผนการแก้ปัญหาก็จะเป็นการถ่ายทอดความคิด โดยอธิบายวิธีการแก้ปัญหาออกมาเป็นขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งเราสามารถที่จะวางแผนการแก้ปัญหาได้สองแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่ง การเขียนรหัสลำลอง ก็จะเป็นการเขียนขั้นตอนในการแก้ปัญหาเป็นข้อๆออกมา ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบกระบวนการในการแก้ปัญหา แบบที่สอง การเขียนผังงาน การเขียนผังงานก็จะเป็นการใช้สัญลักษณ์มาช่วยอธิบายขั้นตอนในการแก้ปัญหานะครับ ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนของการดำเนินการแก้ปัญหา การดำเนินการแก้ปัญหาก็จะเป็นการดำเนินการตามแผนที่เราวางเอาไว้ หรือเราอาจจะพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ที่เราคุ้นเคยหรือที่เราเชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นภาษา C ภาษา Java ภาษา Python โปรแกรม Scratch หรือภาษาโลโก้ก็ได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนในการตรวจสอบและประเมินผล ก็จะเป็นขั้นตอนที่ตรวจสอบผลลัพธ์ที่เกิดจากการแก้ปัญหาหลังจากการดำเนินการแก้ปัญหาแล้ว อาจจะทำไปพร้อมๆกับการดำเนินการแก้ปัญหาเพื่อตรวจสอบผลลัพธ์เป็นระยะก็ได้นะครับ หากไม่ถูกต้องเราก็จะย้อนกลับไปแก้ไขในขั้นตอนก่อนหน้านี้ เดี๋ยวนักเรียนมาดูสถานการณ์ข้อนี้นะครับ โจทย์มีบอกว่าการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม นักเรียนรู้จักรูปสามเหลี่ยมไหม ในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ถ้าเราจะใช้ขั้นตอนในการแก้ปัญหาที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ อันดับที่หนึ่งเราก็จะต้องวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียด สอง เราต้องวางแผนว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร สาม เราจะต้องดำเนินการแก้ปัญหาตามขั้นตอนที่เราได้วางแผนเอาไว้ และสุดท้ายเราจะต้องตรวจสอบและประเมิน เดี๋ยวเรามาพิจารณารูปสามเหลี่ยมรูปนี้กันนะครับ รูปนี้ก็จะประกอบด้วยความยาวฐานและความสูง เมื่อเราทราบความยาวฐานและความสูงแล้ว เราก็จะสามารถหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมได้ นักเรียนจำสูตรในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมได้ไหมครับ สูตรมีอยู่ว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐานคูณความสูงของรูปนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะมาวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหานั่นก็คือเราจะกำหนดข้อมูลเข้านะครับ ข้อมูลเข้าก็คือสิ่งที่เราจะใช้ในการแก้ปัญหา อะไรครับ คือสิ่งที่เราจะไปใช้ในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม แน่นอน ความยาวฐานและ ความสูงนะครับเมื่อเราได้ข้อมูลเข้าแล้วข้อมูลออกของเราก็คือสิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับ พื้นที่สามเหลี่ยม เมื่อได้ข้อมูลเข้าและข้อมูลออกเรียบร้อยแล้วเราจะมาตรวจสอบความถูกต้องเราจะลองกำหนด ข้อมูลเข้าขึ้นมาหนึ่งชุดแล้วก็ดูว่าข้อมูลออกจะเป็นอะไรนะครับ สมมุติเรากำหนดความยาวฐานเท่ากับสี่ความสูงเท่ากับห้าพื้นที่ก็จะเท่ากับสิบ ความยาวฐานเท่ากับห้าความสูงเท่ากับสิบพื้นที่ก็จะเท่ากับยี่สิบห้า หรือความยาวฐานเท่ากับสามความสูงเท่ากับสี่พื้นที่ก็จะเท่ากับหกนะครับนี่ก็จะเป็นการกำหนดการตรวจสอบความถูกต้องขึ้นมาก่อนที่เราจะไปวางแผนในการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนในการวางแผนในการแก้ปัญหาเราจะต้องวางแผนการแก้ปัญหาออกมาให้เป็นขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งเราจะต้องรับค่าความยาวฐานเข้ามา สองรับค่าความสูงเข้ามาข้อหนึ่งกับข้อสองนี้เป็นข้อมูลเข้าตามที่เราได้วิเคราะห์ไว้ถูกไหมครับ เมื่อเราได้ความยาวฐานและความสูงแล้วเราก็จะมาคำนวณหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมตามสูตรนั่นก็คือพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐานคูณความสูง เมื่อคำนวณเสร็จแล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์พื้นที่รูปสามเหลี่ยมออกมานี่คือการวางแผนการแก้ปัญหา ขั้นตอนต่อมาเป็นการดำเนินการแก้ปัญหาซึ่งเราก็จะต้องดำเนินการแก้ปัญหาตามแผนที่เราวางเอาไว้นั่นก็คือตามขั้นตอนที่เราเขียนเอาไว้ในขั้นตอนการวางแผนการแก้ปัญหา ขั้นสุดท้ายนะครับการตรวจสอบและประเมินผลก็จะเป็นการทดลองใส่ค่าที่เรากำหนดเอาไว้ในขั้นตอนที่หนึ่งนั่นก็คือขั้นตอนในการกำหนดรายละเอียดของปัญหานะครับว่าได้ผลลัพธ์ตามที่ออกมาหรือไม่ถ้าไม่ได้เราก็จะย้อนกลับไปตรวจสอบในขั้นตอนก่อนหน้านี้จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง นะครับชื่อว่า ปัญหานานาประการ มีสถานการณ์กำหนดให้นะครับให้นักเรียนลองวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหาวิเคราะห์ข้อมูลเข้าข้อมูลออกวิธีการตรวจสอบและประเมินผลจากนั้นวางแผนการแก้ปัญหาดำเนินการแก้ปัญหาแล้วก็ตรวจสอบว่าการดำเนินการแก้ปัญหานั้นสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องหรือไม่ กดพักเอาไว้สักครู่นะครับเพื่อทำกิจกรรมเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วนักเรียนค่อยกด play เพื่อเรียนต่อ หลังจากที่เราได้ไปทำกิจกรรมปัญหานานาประการแล้วนักเรียนลองมาคิดโจทย์ข้อนี้ดูนะครับ สมมุติว่ามีผู้ป่วยคนหนึ่งน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัมผู้ป่วยคนนั้นจะต้องรับประทานยาปริมาณเท่าไหร่ เพราะอะไรนักเรียนลองคิดดูนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับว่าขั้นตอนในการแก้ปัญหามีอยู่กี่ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งการวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหานะครับเราจะต้องกำหนดแล้วก็ระบุอะไรบ้าง ข้อมูลเข้าข้อมูลออกและวิธีในการตรวจสอบข้อมูลนะครับตรวจสอบการแก้ปัญหา เมื่อเราวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมาก็คือ การวางแผนการแก้ปัญหาซึ่งการวางแผนการแก้ปัญหามีอยู่กี่วิธีครับ สองใช่ไหมก็คือการเขียนรหัสลำลองและการเขียนแผนงาน เมื่อเราออกแบบหรือวางแผนการแก้ปัญหาเสร็จแล้วเราก็จะดำเนินการแก้ปัญหาตามแผนที่เราวางเอาไว้อาจจะใช้การเขียนโปรแกรมก็ได้ครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตรวจสอบ และประเมินผลว่าผลลัพธ์เป็นไปตามที่เราต้องการหรือไม่สามารถแก้ปัญหาได้ถูกต้องหรือไม่แต่ถ้าไม่ได้เราก็จะย้อนกลับไปดูขั้นตอนก่อนหน้านะครับว่า มีข้อผิดพลาดอะไรเราก็กลับไปแก้ไข ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นักเรียนลองใช้ขั้นตอนในการแก้ปัญหาสี่ขั้นตอนไปใช้ในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียนว่าขั้นตอนสี่ขั้นตอนเหล่านี้สามารถที่จะช่วยให้ปัญหาของนักเรียนหมดไปได้หรือไม่เดี๋ยวพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะครับ